อ่ะสวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิสอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับมาดูอ่า ฮอนด้า HRV นะครับ HRV อาการสายพาน CVT ขาด คันนี้ อ่ายกขึ้นรถยกสไลด์มาจากจังหวัดชุมพรนะครับ ไปเสียที่จังหวัดชุมพรนะครับ ไปเข้าศูนย์ที่ ศูนย์บริการที่ชุมพรนะ แล้วก็ ปรากฏว่าที่นู่นเขาตรวจเช็คดูนะก็มีเกิดอ่าเช็คดูก็ก็เจอพบเจอสายพาน CVT ขาดนะครับ ขาดแล้วนะขาดเป็นบางชิ้น แต่ก็ ถึงขาดยังไม่หมด แต่ก็ถือว่าขาดเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ก็ขอขอขอบคุณนะฮะทีมช่างหรือช่างช่างที่ที่ศูนย์บริการนะที่ชุมพรนะท่านหนึ่งก็ได้แนะนำมาว่าบอกว่ามาที่วีระคาร์เซอร์วิสนะครับ ว่าที่เนี่ย <laughs> ก็แนะนำมาที่เนี่ยครับทั้งช่างที่ที่พัทลุงนะ หนึ่งท่านนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะไปอย่าไปเหมารวมช่างทั้งหมดนะหนึ่งท่านนะแต่ละที่ก็หนึ่งท่านก็แนะนำลูกค้ามาว่าให้ยกมาที่จังหวัดเอ่อยกมาที่นะวีระคาร์เซอร์วิสนะครับขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะที่ชื่อเสียงเราก็ดังไปถึงนู่นเหมือนกัน <laughs> เล็กน้อยฮะเล็กน้อยน้อยไม่เยอะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับอาการสายพาน CVT ขาดเป็นไง Honda HRV มาเดี๋ยวเราอันนี้เกียร์ลงมาแล้วนะตามมาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูสดๆเลยนะครับ เป็นยังไง อันนี้จะเป็น Honda HRV นะครับ อ่ะให้ดูกันนะอันนี้ยกมาจากจังหวัด ชุมพรนะครับขับไม่ได้ก็ยกมาเมื่อวานนี้นะอ่ะวันนี้เราผ่าให้ดูเลย นะอันนี้จะเป็นเกียร์ ของคันนี้เลยนะยกลงมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผ่าเลยเห็นกันสดๆเลยนะครับ เป็นยังไงนะครับ ขาดมากแค่ไหนนะครับ มาดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูเลยนะ เป็นยังไงขาดมากน้อยแค่ไหน อ่ะออกมาแล้ว อ่ะออกมาแล้วครับ อ่ะให้ดูกันเลย ถอยหลัง อ่าดูนะอันนี้ก็ยังขาดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะขาดเป็นบางชิ้นบางชั้นนะครับ ในสายพาน ซี วี ที นะจะมีชั้นเหล็กนะฮะสายพานเหล็กนะครับประมาณหลายชั้นอยู่นี่ขาดเป็นบางชั้นนะครับแต่ก็ขับไม่ได้แล้วนะขับแทบไม่ได้แล้วนะครับก็เลยอ่ะเนี่ยขาด ก็เลยยกขึ้นรถสไลด์มานะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นหม้อ ซี วี ที นะครับ นะครับหม้อ ซี วี ที เปลี่ยนอัตราทดนะครับ ของเครื่องยนต์นะครับส่งกำลังให้ล้อหมุนนะครับ อันนี้ขาดนะครับแม้จะขาดไม่หมดแต่ก็ ก็วิ่งแทบไม่ได้แล้วนะวิ่งไม่ได้เลยนะครับเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าวิ่งมานี่เดี๋ยวจะขับมานี่เดี๋ยวจะขาดกลางทางเอานะครับก็ตัดสินใจขึ้นรถสไลด์มาดีกว่านะครับ คันนี้ก็ อ่ะ ก็ลูกค้านะก็ตัดสินใจให้โอเวอร์ฮอนไปเลยนะครับ โอเวอร์ฮอนไปเลย นะครับ อันนี้จะเป็นชุดนะครับ ชุดโอเวอร์ฮอนนะครับก็มีนะครับชุดแผ่นอ่าสายพาน ซี วี ที นะครับชุดแผ่นคลัตช์อันนี้กรองเกียร์เล็กใหญ่นะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ ซี วี ที นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดประเก็นนะชุดประเก็นชุด O-ring นะครับ ก็โอเวอร์ฮอนซ่อมชุดใหญ่ไปเลยนะครับ จะไม่ต้อง ซ่อมยกกันหลายรอบนะฮะเอาให้จบๆไปเลยทีเดียวนี่สายพาน ซี วี ที ก็ ยืดแล้ว มันขาดแล้วไม่เป็นไร คือยังไงมันก็ยืดอะมันขาดแล้วนะมันขาดแล้ว อ่ะ ครับ อ่ะเดี๋ยวเราถอด เอาไงต่อดี Honda เอช อาร์ วี นะครับ จะเปิดสมองเกียร์ดูหน่อยดีกว่างั้นอ่ะเดี๋ยวเราดูสมองเกียร์กันนะครับ เศษเหล็กนะฮะเศษสายพานก็จะตกเข้ามานะครับ ตกเข้ามาอยู่ที่ก้นอ่างนะครับ อยู่ที่สมองเกียร์นะครับเดี๋ยวก็เปิด นะครับยังไงก็โอเวอร์ฮอนอยู่แล้วนะครับ อยู่นี้ แต่นี้จะเปิดให้ดูกันนะครับ เอาให้ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เป็นตัวอย่างนะครับเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะไม่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สื่อการเรียนการสอนนะนะครับอันนี้เป็น สื่อโฆษณาคือสื่อประชาสัมพันธ์นะครับ นะครับ หลายท่านบางท่านนะบางท่านก็บอกทำไมไม่ ไม่ทำคลิปตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มถอดจนจนซ่อมเสร็จ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สื่อการเรียนการสอนนะอันนี้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์สื่อโฆษณานะครับ ก็เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับ อ่าออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษนะเศษเหล็กเศษสายพานนะครับ ที่ตกลงมาอยู่ก้นอ่างนะครับ ก็จะดูดเข้ากรองไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ถอดออกทั้งหมดนะครับ ทั้งสมองเกียร์นะครับ มาทำความสะอาดนะครับ กรองกรองเกียร์รุ่นนี้นี่ถ้า ถ้ายังซิงซิงไม่ผ่านมือชายนะน็อตจะแน่นมากนะกรองเกียร์รุ่นนี้นะครับ ถ้ายังไม่ผ่านการซ่อมนะครับ ยังไม่เคยผ่านการถอดมานะครับ น็อตค่อนข้างแน่น อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสมองเกียร์ เราจะมีเศษเหล็กตกลงมานะครับ เดี๋ยวเราจัดการ โอเวอร์ฮอลให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาถอด ถอดดูหน้าเกียร์กันเลยดีกว่างั้นอ่ะมานะครับ นะครับ แต่ถ้าซ่อมจริงๆเราจะไม่ได้ถอดแบบนี้นะขั้นตอนขั้นตอนก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เราถอดให้ดูเฉยๆนะครับเอาให้ดูกันเอาให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดหัวหมูเกียร์นะครับถอดหัวหมูเกียร์ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองขับนะเฟืองท้าย มันมันไม่ได้อยู่ท้ายรถนะแต่เราเรียกเฟืองท้ายไม่รู้เพราะอะไร <laughs> เอาเข้าใจง่ายๆนะครับนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะถอดชุดก็จะมีชุดแผ่นคลัตช์นะครับชุดแผ่นคลัตช์ชุดโอลิงนะครับชุดสายพาน ซี วี ที นะครับ ถอดมาซ่อมนะครับโอเวอร์ฮอลเกียร์ทั้งหมดเลย อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสครับ ก็ ฮอนด้า HRV และ Honda ทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับ ทั้ง CVT และ เอ ที เอฟ นะครับก็สนใจซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ Honda ทุกรุ่นทุกปี ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ ถอย สนใจติดต่อกันมาได้นะครับนะครับถ้ารถขับมาไม่ได้เดี๋ยวเราโทรเข้ามาแจ้งนะครับเรามีรถยกรถสไลด์นะครับรับได้ถึงที่นะครับวีระคาร์เซอร์วิส พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ